อันนี้ครับวันนี้เรามาเปิดน้ำเช้าที่หัวจันทร์นะฮะ โดยทีมงานนะครับจ๋อแหวกจากนะฮะกับรอกสเตล่าตัวสเปคอเมริกานะฮะ โฉมงามน้ำเช้าวันนี้เราได้มาสี่ตัว ตัวพอดีกระทะเลยครับ ครับดูจังหวะการปั๊มของเขานะครับสเต็ปเอวไม่ต้องพูดถึงนะฮะนี่ power แรงมากครับ ครับมาแล้วฮะ
เจ๊เจ๊เจ๊
แล้วฮะขนุนขนุนร้อนแล้วครับวันนี้เช้ามามันชุลมุนวุ่นลักอะไรกันขนาดนี้นะฮะเอาแล้วครับเอาใหญ่โตแล้วครับโฉมงามครับตากล้อง ครับเอาบริการตัวเองครับเด็กเรือมีคนเดียว ครับลูกค้ามาสองคนนะวันนี้เละเทะนี่โฉมงามนะครับ อ่า นี่ครับนี่นี่หนึ่งในทีมงานจ๋อแหวกจากนะฮะ ครับเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่โกโบรินะครับคนนี้เขาคือ เออเอาเอาเอาดูนี่ จังหวะแฮกนะครับนี่ นี่สเตลล่าเบอร์หมื่นนะครับ เอาละครับเขาแล้วเฮ้ยหลุด หลุดจะจะเลย โอ้ตะโกนตะกัวไปเหินฟ้าเลยดึงดึงดึงตะกัวดึงตะกัวมาดึงตะกัวมา ตะกัวขึ้นมานะครับนี่ครับเอ่อ ตกปลาก็ระวังระวังนิดนึงฮะอุบัติเหตุเกิดได้ขึ้นได้ทุกเวลานะ ครับ เขามี power แรงมากนะฮะ ขาดหลุดอ่ะโอ้ยเอ็นขาดเบ็ดขาดไม่เราเบ็ดมันเป็นแผลเมื่อกี้แล้ว นะครับอ่าหลุดนะครับกามาไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับแต่วันนี้ก็ว่าวแล้ว
เฮ้ยคันหลังคันหลังคันหลัง
เร็ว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 เอาแล้วเอาหลังแล้วแล้วไอ้โอ้ หลังจากที่เมื่อคืนเราได้สามบล็อกกันมานะครับสามตัวมาเดี๋ยวช้อนมือให้ นี่ครับบริการตัวเองนะฮะอัดเอง
เจ๊
อ่ะเ
ผมไม่ค่อยถนัดเลย
ดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะจ่ายไปแล้วจ่ายไปแล้ว
เดี๋ยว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 
อัดไปเถอะอัดไปเถอะอัดขึ้นมาเลย เจ๊เกี่ยวเลยไหนเราอัดในไล่แหละดีแล้ว
เกี่ยวไม่เป็น
ยังไม่เป็นอีก อ่ะเกี่ยวดู อ่าเกี่ยวไงก็ได้เกี่ยวหน้าตาดีอย่างเดี๋ยว
เกี่ยวล่าง เออตัวบนเกี่ยวแถวตูดอะ
จับไว้จับไว้จับไว้ วัดก่อนนี่ครับนี่ รอบ จึ๊บ อืมอันนี้สับตูด สับตูด สับตูดเลยกระดูกมาเลย อ่าอืมจะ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 เลยเดี๋ยวหลุดอ่าแหละโอเคนี่คือการเกี่ยวปลาหมึกเป็นนะครับ วันนี้เราจะมาบรรเลงอ่ามาแล้วครับไอตัวป่วนนะไอแฮกนี่มันไอแฮกนะฮะ นี่แบ็คล็อกคำนี้ไปบุกบึงสำราญมาแล้วฮะ ครับสำหรับเช้านี้ก็ มี มรสุมค่อนข้างแรงนะครับ นะฮะ สองเมตรนะครับเป็นอย่างน้อยนะฮะแต่เราก็สู้เพราะว่าปลากินนะ หมายหน้าของท่านคือที่เห็นนั่นคือลาโคนะครับ เข้าไม่ได้นะมันใหญ่มาก ครับลองสเตล่านะฮะ เบอร์ห้าพัน เป็กเมกา แต่ดูนะครับว่ามันจะ ยิงมา ปลาไว้ ที่อยู่ต่อหน้าต่อตาเลยครับ โอเคนะครับไม่กินก็ เดี๋ยวจะจับภาพให้ ตกปลาดูใหม่นะครับ